สวัสดีชาว Fortuner นะครับ วันนี้เรามาดู Fortuner งานติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบหุ้มเรียบนะครับ แบบลาย liner คือจะมีเส้นสายค่อนข้างจะสวยงามแบบนี้เป็นเน้นเดินตะเข็บได้ลูกค้าออเดอร์เป็นหนังสีครีมนะครับ แล้วก็ได้สีครีม ก็จะให้ความกลมกลืนกับตัวเบาะเดิมและคอนโซลนะครับที่เป็นสีครีมอยู่ของเดิม แบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ตัวที่นั่งนะครับเป็นไฟฟ้าสำหรับตัวใหม่ตัวเก่าก็จะเป็นปรับธรรมดาเนาะไม่มีปัญหาการติดตั้งทางร้านเราติดตั้งให้ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยดี อันนี้สำหรับข้างหลังนะครับข้างหลังเบาะหน้าก็จะเป็นตัวกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างหลัง อันนี้จะเป็นซิปซ่อนนะครับคือเราเอาซิปรูดลงมา ก็จะปิดพอรูดออกปั๊บก็จะเอาตัวเท้าแขนออกมาได้ แล้วเราเวลาเราใช้งานเราก็จะปิดตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็รูดตัว ลงมา มันก็จะสวยงามแบบนี้ โอเคส่วนการพับเบาะนะครับพับได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็จะเรียบร้อยแบบนี้ใช้งานไม่ยากครับในส่วนของตัวพนักพิงนะครับ โทษที ก็จะพับแบบนี้นะครับแล้วก็พับกระดกขออนุญาตนะถ่ายคนเดียว โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ ได้เหมือนปกติอันนี้ลูกค้าออเดอร์2เบาะนะครับ2ตอนนะครับก็คือเบาะหน้าและเบาะแถวกลาง ก็เรียบร้อยดี ท่านใดไม่อยากเสริมเบาะนะครับอยากหุ้มเรียบๆเบาะเดิม เราขอนำเสนอแบบ liner นะครับ liner สวยงามเป็นที่นิยม ปกติเนี่ยคือ liner เนี่ยจะเห็นเป็นดำด้ายแดงกันเยอะอันนี้เป็นดำเป็นหนังสีครีมล้วนนะครับก็จะออกมาเรียบสวยแบบนี้ สอบถามเข้ามาได้ครับร้านอัลติเมทนะยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ